EP สาม สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสะภินิมมิตตะสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโคระสะเสนะมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชชิตะสัพพรติง โครัมปนาละวะกะ มัคขะมะทัตทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรัง อติมัทธภูตัง ทาวัคคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัคคะมะติหัตถะสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพภินียาจินจายะ ทุตถวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาปิโรปิตมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิโก นาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปัต ปะทะวิโปกขเร อภิเสเกสัพพพุนานัง สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหาระ วาสินี ถูเปคะเร โพธิคะเร ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันเต ปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานะปตีอุปสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฐโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสทังธัมโมธัมมัทธรา จะปุคคลาสังโฆโหตุ สมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุต ติง สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะ อริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารัง ปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิ ภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยยะ โยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวาตะ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สิบหก สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สวดมนต์จบประมาณหกโมงห้านาที